โอ้ตัวนี้น่าจะเป็นเครื่องใหม่เลยพี่น้อง ก็ สวัสดีนะครับสวัสดี อ่าพี่ๆน้องๆชาว YouTube นะครับ ให้มันเต็มก่อนนะ ลมมันยังไม่เต็ม ลมแค่เจ็ดสิบเอง ใส่เครื่องอ่า เป่าครับ เป่ากรองใหม่นะฮะป๋าตุงจัดหม้อลมจัด จัดเครื่องใหม่มาเลยครับ เอ่อหรือว่าของเชียงกงไม่รู้นะ แต่ยินข่าวว่าจัดมาละหลักสองครับ หลักสองกว่านะครับ ไอตัวนี้ตัวนี้น่าเครื่องใหม่ไหม อันนี้อันใหม่ด้วย อ๋อทีมงานหกล้อก็ อาถอด กรอง ใส่ชุดใหม่นะครับ ถอดกรองมารอเป่าเลยครับเลิกงานแล้ว โอ้ไม่มีฝุ่นหรอกนี่ อะ มีฝุ่นไหมเนี่ยมอง มองดูกรองมีแต่ใหม่ๆเลย ป๋าตุงฮะ จัดใหญ่จัดใจสปอร์ตครับเถ้าแก่ใหญ่ใจสปอร์ตจัด อ่า เครื่องเป่า ตัวถังลมฮะ ราคาก็อยู่ประมาณ อ่า เท่าแกเท่าไรนี่ เท่าไรนี่ สองหมื่นถ้วน สองหมื่นสองโอ้ ก็ถูกอยู่ถูกอยู่สองหมื่นสองพี่น้อง ป๋าตุงบอกว่าสองหมื่นสองนะครับ จัดมาสองหมื่นสอง เป็นเครื่องตัวเก่าเขาเนาะ ไอ้ตัวนั้นใหม่ไหมเนี่ย เครื่อง